Blue Beetle ซูเปอร์ฮีโร่แมลงไฮเทค สายเลือดใหม่แห่งอาณาจักร ดี ซี Blue Beetle นะครับ เป็นตัวละครใน comics ที่ปรากฏตัวตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสามเก้า นะครับ ภายใต้สังกัด Fox Comics ก่อนที่ ดี ซี เนี่ยนะครับจะซื้อลิขสิทธิ์เข้ามาในปี หนึ่งเก้าแปดสาม มีผู้สืบทอดถึง สาม รุ่นด้วยกันนะครับผม คนแรกก็คือแดนแกเรตครับ คนที่ สอง คือเท็ดคอร์ด และคนที่ สามไฮเม่เรเยส ซึ่งในภาพยนตร์ทาง ดี ซี เนี่ยได้เลือกไฮเม่เรเยสหรือ Blue Beetle คนที่สามเนี่ยให้เป็น Blue Beetle อย่างเป็นทางการนั่นเองครับ อ้างอิงจากใน comic ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผมไฮเม่เรเยสเนี่ยเป็นเด็กหนุ่มวัยรุ่นธรรมดาในเอลพาโชที่เจอสคาลับแมลงศักดิ์สิทธิ์แห่งไอยคูปนั่นเองครับ สคาลับเนี่ยนะครับเป็นแมลงที่กำเนิดจากเผ่าริสหนึ่งในอริของ Green Lantern Corps นั่นเองครับ โดยเผ่าริสเนี่ยนะครับจะใช้สคาลับในการยึดดวงดาว โดยผู้ที่ถูกสคาลับควบคุมร่างเนี่ยจะสูญเสียความเป็นตัวเองไปโดยสิ้นเชิงครับ แต่ในส่วนของ Blue Beetle เนี่ยนะครับสคาลับตัวนี้เนี่ยเหมือนได้ถูกเวทมนต์บางอย่างจนทำให้ เอ ไอ ของเขาเนี่ยเกิดการเรียนรู้ได้อย่างอิสระ และพอได้มาเจอกับไฮเม่ก็เกิดรู้สึกว่าผูกพันกับมนุษย์ จนไม่อยากทำลายมนุษย์นั่นเองครับในแง่ของความสามารถของ Blue Beetle นะครับผมฮีโร่ตัวนี้เนี่ยเป็นฮีโร่ที่มีเทคโนโลยีของต่างดาวครับสามารถสร้างชุดที่เพิ่มพลัง ยิงพลังงานและก็บินได้อีกด้วย และที่สำคัญนะครับเขาเนี่ยสามารถสร้างอาวุธต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นดาบเป็นปืน และก็ยังมียานพาหนะที่ชื่อว่า Blue Beetle Bug Ship นั่นเองครับและผู้ที่มารับบท Blue Beetle นะครับก็คือโชโลมาริดูเอยานะครับผมหรือที่เราคุ้นกันในบทหนุ่มกังฟูอย่างมิเกลดีอาร์สจากเรื่อง Cobra Kai ที่สำคัญนะครับผมฮีโร่ตัวนี้เนี่ยเป็นฮีโร่ตัวแรกที่มีเชื้อสายลาตินที่จะถูกสร้างเป็นภาพยนตร์อีกด้วยครับ โดยเรานะครับจะได้ดูเขาในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมในปีนี้นั่นเอง